สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเด่นสุดในรอบปี ชาวราศีพฤษภ มิถุนายนนี้ระวังจะหมดอายุ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ซึ่งมีดวงว่าการเงินจะเด่นสุดในรอบปีกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ แนะนำว่าให้คิดใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนแปลง ถ้าทำงานเดิมแล้วก็ยังทำอยู่ มีเกณฑ์ว่าจะหมดอายุ ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภลองคิดใหม่ ลองเริ่มต้น จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องราวการเรียนนะคะ หนุนชะตาเกื้อกูล ไม่ควรก้าวร้าว แนะนำให้อ่อนน้อมถ่อมตน ขยันอ่านเขียนเรียนหนังสือ เป็นช่วงเวลาที่ศึกษาอะไร ก็จะทะลุปรุโปร่ง แล้วก็ให้สนใจเรื่องการศึกษาเอาไว้ก่อนด้วยค่ะ ชาวราศีพฤษภท่านไหนที่ตกงานอยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้งาน เริ่มงานใหม่แล้วจะดี ควรเลิกงานเก่า หรือว่าให้แปรเปลี่ยนหน้าที่ซะ สิ่งที่ดีก็ทำดีต่อไป แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าเปิดตัวธุรกิจของตัวเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินของท่านที่เกิดราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ดีมากๆ และก็การเงินโดดเด่นด้วย เรียกได้ว่าการเงินเด่นสุดในรอบปีนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไร สำหรับใครที่มีคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ว่าจะหมดแรง อ่อนกำลังในเรื่องของการทำงาน ส่วนใครโสดอยู่ก็อย่าเพิ่งคิดมีใครเลยนะคะ หลังเดือนเมษายนปี 2567 เป็นต้นไป ชะตาจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ แต่ต้องรออีกนิดเดียวนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2566 นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ